จะมีตั้งกลุ่มผู้นำมาเฮอได้วิไตขาดประธานดำเนินการฝ่ายคารวะ จะมีไผ่ห้องยังจะมีป้อหลวงจะมีผู้ช่วยสทสอบตนักหนาอปพรชรบกมาตังอสม มาเป็นหมู่
เจ้า
ตะกี้ตังไงอย่างก็อสมชรบเพื่อกับพ่อเป็นเจ้าภาพ
มีตึงผู้นำชุมชนหลายผู้หลายคนจะก้อยอู วันผู้ที่จะมาอยู่มาแถวนายอำเภอคือท่านอนันต์สนอสารจะได้มาเจอท่านเป็นนายอำเภอเมืองปานก็มาห่วม
ท่านอนันต์สนอสันนะครับท่านนายอำเภอเมืองปาน
วันพุธเนาะ
กำหนดพิธีฮือมันได้ครบถ้วนมาว่าตั้งผอมตั้งอ้วนมาแผ่วนายอำเภอท่านอนันต์สนอสัน ตามรายนามได้เสนอวันพุธท่านนายอำเภอจะเป็นประธานงานใหญ่ มีท่านรองนายกอบจ.ท่านดร.พิษณุพลประสาน
มาแผ่วตั้งอบจ.น้องจะอู้โจรได้วันผู้หลักผู้ใหญ่เปิ้นจะมาหลายคนวันนี้ที่ได้มาห่วม การได้สร้างกุศลท่านก็ด็อกเตอร์พิษณุพลก็ได้ มา อยู่
ครับรองนายกอบจ.เนอะท่านดร.พิษณุพล ท่านสจ.กฤษวัฒน์นามสกุลประสาทจะมาเป็นจิ๊บเป็นกู้ ตึงคุณลุงคุณปู่พร้อมกับท่านกำนันท่านกำนันดำรงสิริเพชรปราณีจะมาช่วยกัน กำนันตำบลบ้านขอแห่งกำท่านตึงบัลละ บอกว่า มาพร้อมกับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านขอท่านนายกอาจธนันตรีศักดิ์
ผู้นำชุมชนที่เฮาจะเอ่ยจะอ้างวันผู้ก็มีหลายท่านนายกอบต.คือท่านนายก องอาจจะแม่นก่อบอกะว่าตำบลบ้านขอท่านก็ได้ มาช่วย
นายกอาจ
อ๋อท่านนายกอาจนะเจ้า ท่านน ตรีศักดิ์
สำหรับมาพ่อหลวงเฮาก็ตึงร่วมด้วยหมู่บ้านที่เปิดมาช่วยวันนี้หลายหมู่หลายจุกบ่าว่ากับตังขอใต้ช่วยสนับสนุน อ่านลายชื่อมาลุนก็คือผู้ใหญ่มีนแหมคนหนึ่ง
เจ้าอันนี้พ่อผู้ใหญ่มีนหมอช้างนะเจ้า
หมอช้างนะ
อันนี้คือเป็นผู้นำตึงปัจจัยบ้านอื่นพอหูว่าเป็นหมู่หนึ่งก็ว่าหมู่ยังจ้า ก็คือผู้ก็ใหญ่มีนจังซอแม่ยิงจะอู้จะจา บ้านขอเหนือก็มาก็คือผู้ใหญ่ สะอาด
ผู้ใหญ่สะอาดโตสมะ
เจ้า โตละมะ
ผู้ใหญ่ตั้งบ้านตุงซานกำเดียวจะเอิญพระกาศ บอกกำปากอูเป็นกำซอผู้ใหญ่ดาราวันนามสกุลพระสายนะอาจนอผู้ใหญ่ปาเหียวแหมนอผู้ใหญ่พันนีคุ้มทรัพย์
โอ้ ผู้ใหญ่ป่าเหวก็มานะเจ้า
ผู้ใหญ่พันนี คุ้มทรัพย์
ปอนว่าผู้นำชุมชนก็มี